สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ก็ในช่วงของ The Highlands ค่ะ ซึ่งจะมาเล่นเกม Going Balls เช่นเคยวู้ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Going Balls ep ที่ สี่สิบหก part สองนะคะ ตั้งแต่ สี่ร้อยสี่สิบ ถึงไม่ใช่ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยหกสิบ นะคะ มันยังไม่เริ่มเลยอะ <coughs> เมื่อไหร่มันจะเริ่มเนี่ย เอาเริ่มสิ ทำไมมึงไม่เริ่ม เออ ฉันต้องขอโทษทีค่ะทุกคน เพราะฉันอะ <coughs> คือฉันอะไม่ได้อัดคลิปนานมากค่ะทุกคน อัดแค่คลิปย่อยๆค่ะทุกคน เป็นคลิปที่เป็นเป็นพูดคำหยาบในแต่ละตัว ที่ฉันพูดคำหยาบไว้อะ <coughs> ไป พูดกันไม่ได้ไปอะไรบอกว่า โอ๊ย อีกแล้วนะ อีกแล้วนะ แล้วทำไมที่อยู่ใหญ่จังเลยอ่ะ เป็นอะไรบอกปะ เอาเห็นไหมก็จะตรงนั้นน่ะ เก็บไม่ทันเป็นอะไรบอกปะ จะมาตกซ้ำอีก ไปไม่ได้แล้วว่าเป็นอะไรบอกปะ เป็นอะไรบิกปะ ฉันไม่ต้องเก็บเถอะมันเก็บไม่ได้แล้ว อ้าว อ้าวข้ามได้ไงอ่ะ เมื่อกี้เกือบตกเลยเมื่อกี้อ่ะ โอ๊ย เอ๊ะ ลูกเด็ดอะไรอ่ะ ลูกเด็ดดอกไม้เหรอ ลูกเด็ดอะไรอ่ะ เนี่ยลูเล็ดอ่ะ อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเขาอัปเดตแล้วอ่ะ ลูกกระโดด ไป ปึ๊บ อุ้ยฉันว่าฉันพูดดังเกินไปแล้วนะ เปิดดังเกินไปอ่ะ ก็เลยพูดไม่ได้ค่ะทุกคน ลงไปสิ ทำไมมึงไม่ไป เก็บดอกมา โอ๊ย ห้าร้อยยี่สิบ ไม่เป็นไรหรอกนะไป แต่เราก็เยอะอยู่ มันเยอะมากเลยนะ ไป ได้กี่บาท ได้กี่บาทอ่ะ ได้อะไรบ้างอ่ะ เก้าร้อยเจ็ดสิบ อืม ได้เยอะจัง ซุปเปอร์บอลอีกไหมเพราะว่าซุปเปอร์บอลฉันให้ เก้าจุดเจ็ด คะแนนเนาะ ส่วนฉันเลยแค่แค่ ห้า ห้าจุดห้า เพราะว่าฉันน่ะไม่ชอบอ่ะ ฉันชอบแต่อันนี้ เพราะอันนี้ได้ตังค์เยอะกว่า เอา อ่ะแล้วเก็บไปตายใหม่เดี๋ยวนี้ มึงไปตายใหม่เลย มึงไปตายใหม่ กูบอกแล้วใช่ไหมให้มึงต้องเก็บตังค์สองร้อยบาทขึ้นไปถึงจะไปได้ มึงนี่ มึงเก็บไม่สองไม่ถึงสองร้อยมึงจะไปทำไม ไป เออคูณห้าคูณห้า โอ้ยคูณห้าตรงศูนย์เลยอ่ะ ฉันได้ประมาณหกพันหกร้อยบาท พันหกร้อย สิบหกนั่นแหละสิบหก ไป ชนะแล้ว มาดูซิได้เท่าไหร่ เก้าร้อยเจ็ดสิบอีกแล้วเหรอ ได้สองรอบติดเลยเหรอสองเก้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ย โอ้ยได้แค่สองบาทเองแต่ฉันซื้อไม่ได้หรอก ฉันมีตังค์ตั้งเป็นหมื่นแหละ แต่ว่าฉันซื้อไม่ได้ ไอ้ไม่ใช่ฉันมีตั้งเป็นล้านสิ โอ้ย อีกแล้วนะ ไป เออไป โอ้ย อีกและไป เออเข้าดูเลต กระโดดอุ้ย ร้อยยี่สิบ แต่ละสี่ร้อยเก้าสิบหกได้ห้าร้อยสิบทำไมมึงได้ทำไมมึงได้สิบสอง ไม่ใช่ทำไมมึงได้ร้อย ทำไมมึงได้ร้อยยี่สิบ น้อยน้อยกว่า ห่างกันเป็นสามร้อยเก้าสิบเลยห่างกันเป็นสามร้อยเก้าสิบเลยเนาะ สามร้อยเก้าสิบสามเก้านั่นแหละโอ้ย อีกแล้วนะ จะมาตกสามอีก ไป ชนะสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดอ่ะไม่ใช่สี่ร้อยห้าสิบแปด ได้เท่าไหร่อ่ะเจ็ดหกพันแปดร้อยทำไมที่อยู่จังเลยอ่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะดวงดีนะเนี่ย เออ อันนี้ก็ด่านร้อยสองเลยอ่ะร้อยสอง ร้อยร้อยสองเลยอ่ะเหมือนร้อยสองเลย โอ๊ย อีกแล้วนะ จะมาโตซ้ำอีก โอ้ยอุ้ยมันเกือบโดนแล้ว อันนี้อ้าวทำไมกิ้งกือเป็นลายอ่ะอันนี้กิ้งกือลายเหรอกิ้งกือลาย โอ้ย ไอตัวกิ้งกือก็ยากเหลือเกิน กิ้งกือเกาะหรือเปล่าโอ้ย อย่าคิดจะประตูอีกจะมาตกอีก ทำไมมันยากจังเลยอ่ะ เอาก็จะผ่านโอ้เอา เข้ารูเล็ตก็ไม่ได้ เข้ารูเล็ตโอเค กระโดด ฉันเก็บดอกไม้ห้าเองอะแต่จริงๆดอกไม้มันมีหลายอันเนี่ยอันนี้ก็มีเนี่ย จะได้แค่เก้าสิบบาทเก้าสิบสิบนั่นแหละสิบ อุ้ยฉันได้เลยห้าสิบบาทแต่ว่ายกกันที่แล้วนะ ยกโอหักกันไปสามสิบเลยอะ ไป อุ้ยจะสุดท้ายแล้วเนี่ย คือทำไมถึงฉันต้องสอบพาร์ทเพราะว่าฉันน่ะ คือ คือมันมันเป็นตอนกลางคืนเล่นไม่ทันโอ๊ยติดสิบ ไปเข้ารูเล็ตทำไมรูเล็ตเตะต้นเลยอะ รูเล็ตก็ห่างอะเอา เอาไม่เก็บดอกไม้ล่ะ แล้วก็เสียเวลาเอา เสียงดังก็พูดไม่ได้เลยเว้ย ไป โอ้ย ร้อยสามสิบ แต่ละสี่ร้อยห้าสิบแปดได้ร้อยห้าสิบทำไมมึงได้สิบสาม ทำไมมึงได้ร้อยสามสิบ ร้อยกว่าห่างกันเป็นห่างกันเป็นยี่สิบเลย กันเป็นยี่สิบเลยเหรอ โอ้โหอันนี้แค่คนไหนโอ้โหยากและยากและ อันนี้มันยากอะไปอะไรบอกป่ะ มันยากมากอะอุ้ย ไม่มีตัวเศษแล้วเนี่ย ตกอะไรมากไหมตัวมันไม่มีตัวเศษเลยอะ โอ้ยก็ต้องใช้สองรอบอีกโอ้ โอ้โหฉันเสียไปคุยนาไปสองใบเลยอะ อะไรวะเนี่ย อะไรอะ จะมาตกอีก อะไรอะ ตอนแรกจะผ่านแล้วจะตกทำไมล่ะ แล้วมันต้องใช้สองรอบไหมล่ะ มึงนี่มึงพาให้กูใช้สองรอบเนี่ยจะมาโตอีก รู้ไหมไม่มีแมวโฆษณาเนี่ย มันมันเหลือห้ามันเหลือหรือมันเหลือห้าแล้วเนี่ย เหลือห้าใบเนี่ย เอาใบเดียวก็จบแล้วแล้วเราจะไปสองใบนะ ไอ้นี่ มึงพากูอยู่นั่นแหละ บทอ่านรู้บทอะไรหาก็ไม่กูก็ไม่ทราบมึง ถ้ากูทำลูกบอลถ่ายก็เรื่องของมึง ไอ้สัตว์นี่ อย่าให้ต้องพูดคำหยาบมากนะ จะไม่ได้แปดสิบอีก มึงจะเลิกคุยอีกนานไหม ฮะ มึงจะเลิกคุยอีกนานไหม ถ้ากูพูดคำหยาบกับมึงนะมึงอย่ามาใส่ร้ายใส่ แล้วทำไมต้องให้กูใช้สองรอบล่ะ รอบเดียวสองรอบเดียวก็จบแล้ว ดูสิเหลือสามเลยเนี่ย รู้ไหมมันเหลือน้อยเนี่ย มันยังไม่มีอยู่ เสียไปสามใบเลย ไอ้พวกไอ้นี่ มึงเป็นอะไรมากไหม กูไม่รักมึงแล้วเพราะมึงเพราะมึงอ่ะ มึงอ่ะล่อกูอ่ะ แล้วมาใส่ร้ายใส่เพื่อ ถ้าเล่นแป๊บเดียวไม่ทะเลาะกันก็จบแล้ว ต้องให้ทะเลาะกันเหรอ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึงฮะ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง ไม่ใช่แบบแป๊บเดียวตอบมาเลยตอบมาตอนนี้ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง โอ้ยเธอ แป๊บเดียวทำไมอ่ะตอบมาเลยสิ แล้วทำไมเธอทำไมเธอต้องกดใส่โฆษณาสองอันน่ะ เป็นอะไรอ่ะ มึงเป็นมึงเป็นอะไร ทำไมมึงต้องใช้โฆษณาของกูสองอัน โทรศัพท์ตัวเองก็มีแล้วใส่ของกูทำไม ไอสัตว์นี่ กูถามว่ากูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง โอ้ย มึงเงียบไปเลยมึงเงียบไปเลยไป รำคาญว่ะมึงเงียบเลยนะ รู้ไหมคลิปมันอัดนานเนี่ย เนี่ยกี่นาทีละสิบสามสิบสองสิบสองสิบสามนาทีละ ไม่เสียเวลาไหม มึงจะทำกูแบบนี้ทำไม ไอสัตว์นี่ มึงนี่